เนี่ยมันจะยันนู่นนะพี่
เนอะแต่อ๋อแต่เขาก็ส่งทีมงานเข้าไปอยู่นะ
เออใช่แต่มันวันน่ะส่วนมากจะไหลไปอยู่นู่นถ้าไหลอะพี่
อืม อืม
คนขึ้นย้อนส่วนมากน้อย
คือแต่เดี๋ยวตอนนี้น้ำมันไหลไปทางนู้นนะแต่เดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะมันอาจจะไหลมาทางนี้หรือเปล่า
ใช่พี่ มันก็ไหลแต่ข้างล่างมันน้ำมันแรงอยู่พี่
อ๋อน้ำมันแรงนะน้ำข้างล่างนี่มันไหลไปนู่นเหรอ
มันแรงพี่น้ำมันน้ำตลบเงี้ย
อ๋อน้ำตลบนะ
มันไม่น้ำอย่างงี้เราดูเงี้ยเอ้ยมันดูไม่แรงนะพี่ลงไปเดี๋ยว
อืม ลงไปนะ
เพราะผมเล่นตั้งแต่เด็กแล้วน้ำที่นี่เจ้าพระยาเนี่ย
อ๋อโอ้ครับพี่นะขอบคุณมากนะ
แต่ผมก็ขับเรืออยู่พี่ผมก็รู้อ่ะ
ขับเรืออยู่นะ
เราดูเรารู้อ่ะพี่เราไม่ได้ว่าเราเนี่ย
อืม ใช่ใช่ครับ
ก็คือเมื่อวานผมมาดูผมยังพูดเลยใจผมนะ
อืม
ยังไงก็หาไม่เจอ
<laughs> แต่อย่างน้อยคือน่าจะไปที่นู่นเหรอแถวเกาะเกร็ดแล้วเหรอ
ไปนู่นแล้ว ที่แล้วบางทีมันไป เกาะใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ย
เออเออใช่เพราะบางทีมันชอบไปอยู่ใต้ถุนบ้านมันก็เป็นไปได้นะ
ใช่ป่ะพี่ ใต้ถุนบ้านใช่
แต่ว่าแถวเกาะเกร็ด
เพราะว่า บ้านเพื่อนผมอยู่ริมน้ำเงี้ยผมนอนบ้านเมื่อก่อนนอนบ้านเพื่อนวัยรุ่นไปนอนเฮ้ยบ้านมึงเหม็นจังวะโอ้โหหมาแม่งมันรออยู่ใต้พี่
อืมอืม เออ <laughs> ครับ เป็นไปได้นะ
บางที เจอศพอยู่ใต้มันออกไม่ได้มันติดเสาคือน้ำลงจะลงสมมติน้ำ
อืม ใช่ใช่น้ำลงมันก็ไหลมาติดอืมอืม
สมมติคนอย่างเงี้ยพี่คนเงี้ยน้ำจะลงเงี้ยมันติดเสาบ้านอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็ลงไม่ได้อะตัวไอ้ฝากเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง อืม เป็นไปได้
เพราะผมอยู่นี่นะพี่ผมไม่ได้คุยนะ
อืมอืม
ผมเห็นเขาเก็บศพ30 20 กว่าศพแล้ว
อืม
เด็กที่บ้านผมอ่ะมันอยู่ฝั่งนี้ตกน้ำอ่ะ
ก็นะ อืมอืม
แม่งไปขึ้นนู่นท่าอิฐพี่
ท่าอิฐนะครับโอ้ครับแต่เออ
มันไปตามกระแสน้ำอ่ะที่ไม่ไปเกาะใต้ถุนอยู่ใต้ถุนเนี่ยเราก็ไม่รู้
ตามกระแสน้ำ อืม แต่ว่านักประดาน้ำหรือว่าทีมกู้ภัยเนี่ยเขาก็ไป ทุกทิศนะตอนนี้นะแต่ว่า
ต้องไปทุกทิศแล้วพี่มันตีวงกว้างไม่ตีอยู่นี่แล้วพี่ต้องวงกว้างไปนู่นเลย
ครับแต่ว่าสื่อก็อยู่ที่นี่ก่อน
ใช่
เพราะว่าเรียกว่าถ้าวนไปเหมือนกับ
พี่ พี่ทำข่าวที่เรือล่ม อยุธยาป่ะล่ะ
อ๋อไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ไปทำ
ที่ศพมาขึ้นในเนี่ยแต่ช่วงนั้นน้ำหน้าน้ำอ่ะ
อืม
น้ำท่วมน้ำมันแรงก็ไหลลงมาพี่เข้าใจป่ะ
อืมอืม ครับ
ตอนนั้นช่วงแม่น้ำอ่ะน้ำเหนืออะไรมันลงมันก็มาเจอลงนี่มันก็ศพที่ก็มาเจอที่ตรงศรีราช
ศิลาดอ๋อจากอยุธยาใช่ไหมโอ้มาเจอที่นี่เลยนะ
ใช่ ใช่พี่เพราะ
โอ้
นั้นน้ำมันแรงน้ำมันลง
น้ำมันแรงไหลลงโอ้โหจากอยุธยา
และ อันนี้มันปกติอะพี่มันจะตีขึ้นอย่างเดียว
อืม ตีขึ้นอย่างเดียวนะพี่อันนี้คือปกติขึ้นอย่างเดียว
ใช่ขึ้นอย่างเดียวพี่
พูดง่ายว่าโอกาสที่จะไปเกาะเกร็ดใช่ไหมเกาะเกร็ดนะ
มีพี่มันรอมีสิทธิ์ได้พี่
เป็นไปได้นะครับนะ
ส่วนมากพวกจะเจอนะพวกหากุ้งขับเรือจะเจอส่วนมาก
อืม นะ พี่เชื่อไหมว่ามีคนพูดว่าคุณเจนคุณรู้จักคุณเจนไหม
รู้พี่
เขาบอกว่าน่าจะอยู่แถววัดเขมมาพี่เชื่อไหม
ผมไม่เชื่อ ยังไงผมไม่เชื่อพี่
เห็นไหม ไม่เชื่อนะพี่เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะพี่
แต่พี่
พี่เขาเป็นคนแถวพื้นที่นี่ครับแล้วแกคุณเจนอย่างนี้
ลองดูแล้วกันผมไม่เชื่อ
เออครับใช่ใช่ครับนี่ครับแกเป็นคนที่นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ก็อย่างที่ผมบอกนะเราไม่เชื่อเราก็ไม่ลบหลู่แต่ว่าเราก็
ใช่เราไม่ลบหลู่พี่
เราไม่ลบหลู่แต่เราก็
ใช้ประสบการณ์ว่ามันไปไกลพี่
วิ แกเป็นคนในพื้นที่นี่ครับแกก็ใช้ประสบการณ์ของแกครับ ส่วนจะผิดจะถูกมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่พี่ใช่
เรากะได้ครับ
ใช่
กะได้คาดคะเนได้นะครับนะ เป็นเรื่องปกติเห็นไหมครับขอบคุณมากครับนะ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเราด้วยนะครับพี่นะขอบคุณมากครับ
พี่ โอ้ยพี่ครับไม่เป็นไรพี่
อยากบอกไว้ก่อนเรายังไม่ถึงคุณจันนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เรียกว่าเราทำข่าวประเภทอย่างนี้อยู่ครับผม
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่คือจากคนที่มีประสบการณ์เรียกว่าบ้านเขาอยู่ที่นี่ครับแล้วก็เขาเห็นเหตุการณ์ครับ หลากหลายครับทีนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเราจะมาดูกันว่า เราจะ ไม่ด้อยกันนะครับท่านผู้ชมนะเราจะไม่ด้อยกันเราจะไม่เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเราจะไม่เอามาเล่นกันนะครับท่านผู้ชมนะ ต้องบอกว่าเราไม่เอามาเล่นกันอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องบอกนะว่า เขาเป็นคนพื้นที่ที่นี่ แล้วเขาก็มีข้อมูลแต่ก็อย่างที่ผมบอกเราก็ต้องฟังหูไว้หูครับส่วนคนที่มีความเชื่อ อีกแบบในคนไทยครับคนเชื่อนะครับเรียกว่าศรัทธาเรียกว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งครับเชื่อในสิ่งที่ผมต้องเห็นก่อนครับเรียกว่าอันไหนที่ผมไม่เห็นผมก็ไม่เชื่อแต่ว่าเราก็ไม่ลบหลู่นะครับท่านผู้ชมครับผมเป็นคนไม่ลบหลู่อยู่แล้วนะครับนะ สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยผมก็ไม่ลบหลู่แต่ว่าผมก็ยังไม่ บางอย่างเราก็ไม่ได้ว่าเชื่อเต็ม 100% นะครับนะ ครับผมแต่เราก็ไม่ลบหลู่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เรียกว่ามันคาบลูกคาบดอกกันอยู่ครับมันก็50-50ครับพูดง่ายๆครับผม ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันไปนะครับนะ มีใครจะว่ายน้ำหรือเปล่า ข้างล่างมันแรงนะ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงครับท่านผู้ชม อันนี้คุณบินมา แล้วคุณบินมาเนี่ย อันนี้จะเป็นคุณบินกับคุณเอกพันธ์หรือเปล่าครับท่านผู้ชมนะ